พี่เป็นไรเปล่าเดี๋ยวผมลงไปช่วย
ชีวิตกระรอก หลังจาก ตัวนี้
แม่มันโดน
ปีนบน
เสาไฟฟ้าเลย
หม้อแปลงไฟช็อต ตกลงมางง สักพักก็ฟื้นตัว ย่าเป็นห่วงวิ่งมาดู
เออ
มาดูย่าตัวเองแล้ว
จะไปดูว่าเพื่อนโดนอะไรไง ถ่ายไว้
ไอ้ตัวนี้คงงงอยู่นะอาจารย์นะ อาจารย์ มันยังงงๆอยู่
อันนี้จะขึ้นไปเล่นมั้งบ้างมั้ง
ฮะ
ไอ้ตัวนี้จะขึ้นไปเล่นด้วยป่ะ กระโดดปั้งหรอก
ไม่กล้าแล้วมันปั้งอีกปั้ง บั้งร่วงลงมา
เออ
รีไส้ไม่แตก
ลงมาดูเพื่อนหนึ่งเด้ เออ
น่าจะคอกเดียวกันนะ
มาเรียกไงมันมาเรียก
คอกเดียวกันนะ
เฮ้ยขึ้นไปใหม่เว้ย
คอกเดียวกันเหรอเนอะ
พี่น้องกันหรือเปล่า
อืม
นี่มานี่มานี่ เออเนี่ยมันพยายามเรียกนะเฮ้ยเองลงมา
สัตว์จะเป็นห่วงกันเลยนะ มันงงอยู่อ่ะไอ้ตัวนั้นงงอยู่ มันไม่เข้าไปล่ะ เอาเฮ้ยคนละขั้วนี่ทะเลาะกันเนี่ย ฮะ ทะเลาะกันทำไม ไอ้นั่นก็เพิ่งป่วยตกเพิ่งตกมา
เออ
เฮ้ยทะเลาะกันว่ะ ไอ้นั่นก็เพิ่งตกจาก
หรือว่าเมื่อกี้มันตีกันข้างบน
หม้อแปลง
ป่ามันอยากให้แข็งแรงมั้ง
ไอ้ตัวนี้ตก
ฮะ
มันจะตื่นตัวให้ตื่นตัว
อ๋อมันให้ตื่นตัวเหรอ
อืม
เพิ่งตกจากหม้อแปลงอะนะ
เออ มันไม่ได้กัดหรอก มาตื่นมาตื่นมาไปยังเออ ลุกขึ้นมาที่
อ๋อแล้วผมนี่ ใช่เหรอ
เออแหมถ้าไปกัดกันมันกัดไปแล้ว มามาไปไปไป เอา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 อย่างนี้เอาไปได้แล้วเว้ย เออ
แยกย้าย
ไม่วิ่งไง
เออไปวิ่งแล้ว
แยกย้ายจบละครจบแค่นี้ครับ
โอ้ย